ครับ สวัสดีพี่น้องยูทูบเบอร์ทุกท่าน มื้อนี้พามาเที่ยวครับ อากาศดีๆ ครับ นักท่องเที่ยวก็หลายอยู่เด้พี่น้อง ช่วงนี้นะครับเนาะ ไปครับ ไปเบิ่งกับพ่อยีซี นี่พี่น้อง พามาเที่ยวเด้อพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ อากาศดีๆ แดดแจ่มเลยพี่น้องยูทูบเบอร์ ไปครับ ไปเบิ่งนำกันครับ ถ่ายโป่งถ่ายหยัง ผู้ใดก็หลั่งไหลเข้ามาหม่องนี้แหละครับเนาะ โซนยุโรปครับ พากันเข้าแถว ลงเรือพี่น้องเอ้ย บรรยากาศดีๆ พี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ ครับ ชมบรรยากาศ เที่ยว ไปพี่น้องเอ้ย นางงามเพิ่นถ่าย ไปครับ พ่อยีซีพาเข้าไปเบิ่งโซนนี้นะพี่น้องเด้อ นี่โซนหอไอเฟิล สูงบ่พี่น้องพุ้นล่ะ <laughs> ขาไปเบิ่งฝั่งทางพุ้นนะพี่น้องเนาะ ไปครับ คลิปนี้พ่อยีซีพาเที่ยวสักหน่อยก่อนเข้างานตอนเย็นครับ มีตำรวจทหารรักษาความปลอดภัยอยู่เลยพี่น้องเอ้ย แดดฮ้อนฮ้อนพี่น้อง มื้อนี้เป็นลมแดด ฝรั่งมื้อนี้แดดฮ้อน ไปครับ ไปเที่ยวกับพ่อยีซีหมุนพาเที่ยว ไปฟังทางพุ้นครับ มันมีบรรยากาศนั่งอยู่ ตามไฟแดงกันพี่น้องเอ้ย ครับ เบิ่งใกล้ๆ พี่น้องเอ้ย พุ้นล่ะ โอ้ย คลิปนี้พาเที่ยวหอไอเฟิล โดนแล้วบ่ได้พามาเที่ยวพี่น้องเอ้ย ครับ รถแต่งงานพี่น้องเอ้ย อย่างงามเลย ติดไฟแดงอยู่พี่น้องเอ้ย งามบ่พี่น้องเอ้ยครับ สูงกว่าก็ดอกกระเดียไปครับ ข้ามไป ฟังพุ่น คนเยอะแยะ คนเยอะแยะ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ พี่น้อง มาเที่ยวเด้อพี่น้องเด้อก่อนหน้าหนาวเพิ่นสิมาฮอดก่อน
C'est quoi?
ครับใครมักวาดรูป มาวาดรูปได้
On a voiture et un jardin.
พาชมพาเที่ยวพี่น้องครับคนหลายๆเลยพี่น้องเลยพาไปฟังทางหนึ่งพี่น้อง ฟังทางหน้าสนามหญ้านี่ขายของชำร่วยด้วย ครับนี่จ้างวาดรูปด้วยนะพี่น้องเด้อเป็นสายปั้นรูปเป็นรูปหมาพี่น้องงามๆวาดรูปไปอากาศร้อนวันนี้มีหัดขายน้ำ water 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 ว่าสัตว์หลายพี่น้องหลายอยู่ดินักท่องเที่ยวก็ยังหลายอยู่พี่น้องเมื่อแดดเพิ่นดีแล้วเพิ่นนั่นแขกลูกนักท่องเที่ยวก็หลายเติบเพิ่นพากันมาเที่ยวกันหน้าหนาวจะเข้ามาถึงหายางย่างเดี๋ยวได้พี่น้องเอ้ยย่างย่างเร็วเลยใส่เวลา พาเที่ยวพาชม นี่ครับ เพิ่นกำลังซื้อตั๋วเข้าไป ที่ขึ้นหอไอเฟิลนั่นแหละพี่น้อง กำลังเข้าแถว คล้ายๆ เช็คอินขึ้น <laughs> ตรวจความปลอดภัยพี่น้อง เพิ่นเล่นอย่างพุ้นเลยพี่น้องเอ้ย มาเลย มาเที่ยวกับพ่อใหญ่ซีมื้อนี้ ฝั่งทางนี้คนแฮ่งหลายพี่น้อง ฝั่งทางนี้ดีกว่า ฝั่งทางนี้เนี่ยครับ มีร้านขายของชำร่วย หอไอเฟิล หอไอเฟิล ที่ทุกคนใฝ่ฝันอยากมาเที่ยว พี่น้อง เดี๋ยวชมใกล้ๆ พี่น้องเอ้ย พุ้นล่ะ สูงบ่สูงพุ้นล่ะพี่น้อง <laughs> อากาศก็ดีๆ นี่ พาพี่น้องเข้าชมใกล้ๆ เลย พี่น้องโซนเมืองไทยเอ้ย โซนเมืองลาวหรือประเทศข้างเคียง มาเที่ยวมาชมกับพ่อใหญ่ซีเด้อ มื้อนี้พ่อใหญ่ซีพาเที่ยวพาชม
I still don't know how he does it, but the way they
นะครับ คนกำลังเข้าแถว นี่ เข้าแถวขึ้นลิฟต์ไปเด้อนะพี่น้องเนี่ย ซื้อตั๋วเท่าไหร่บู๊พี่น้องเอ้ย นี่ครับ ขึ้นลิฟต์ไป พวกย่างก็ย่างขึ้นก็มี พวกขึ้นบ่อยากเสียเงินก็ขึ้นลิฟต์ไปพี่น้องเอ้ย ครับ โครงสร้างเขาใหญ่มากพี่น้อง เข้าแถว นี่ก็มาชม ฮ้อนแดด แดด แดด ฮ้อน ฮ้อน ครับ มื้อนี้ก็ดีนะครับพี่น้อง บรรยากาศดีๆ พี่น้องเอ้ย เป็นยังไงพี่น้อง มักก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้พ่อใหญ่ซีนำด้วยนะครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปให้พี่น้องชมครับ โดยประมาณนี้นะครับเนาะ นี่เอามุมไกลพี่น้อง <laughs> สวยงามมากพี่น้องเอ้ย โครงสร้างของเพิ่น ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย หาเข้าฮ่มกัน แลเบิดแล้วล่ะ ไปเข้าฮ่มกันพี่น้อง หาหลบแดดอย่างไรกันพี่น้องเอ้ย อู้ แดดดีแท้วะ หลบแดดกันพี่น้องเอ้ย ฮ้อนโพดเว้ย ครับ คลิปนี้พ่อใหญ่ซีก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับเด้อ ภาพสวยๆ งามๆ เลยแล้วครับเนาะ เอาไว้เจอกันใหม่เด้อครับเด้อ พี่น้อง FC ทั่วโลก เพื่อนยูทูบเบอร์ หรือชาวลาวชาวไทยของเฮาเด้อครับเด้อ หรือชาวต่างประเทศ หรือชาวที่เป็นเขามาชมคลิปพ่อใหญ่ซีพาเที่ยววันนี้นะครับเนาะ เอาไว้เจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบาย